วันนี้ก็มีเรื่องราวอาการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะรวมทั้งล่าสุดคนนี้ครับรอรี แม็คอิลรอยนักกอล์ฟมือ 2 ของโลก ชาวไอร์แลนด์เหนือก็บาดเจ็บซี่โครงร้าว ต้องถอนตัวออกจากการแข่งขันศึกกอล์ฟยูโรเปียนทัวร์ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับ เป็นการแข่งขันในช่วงต้นเดือนหน้ากุมภาพันธ์ครับกับรายการดูไบเดสเซิร์ตคลาสสิกที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จะไม่มีชื่อของรอรี แม็คอิลรอยโปรไอร์แลนด์เหนือครับที่เป็นแชมป์เก่ารายการนี้ 2 สมัยในปี 2009 และ 2015 หลังจากมีอาการบาดเจ็บตั้งแต่วันที่ 12 มกราคมระหว่างการแข่งขันรอบแรกของรายการ BMW South Africa Open ที่ประเทศแอฟริกาใต้ ถึงแม้ว่าแม็คอิลรอยนั้นจะฝืนเล่นจนครบ 4 วันและคว้าอันดับ 2 มาครองได้ แต่ว่าล่าสุดนั้นแพทย์ระบุว่ากระดูกซี่โครงของรอรี่มีรอยร้าวที่น่ากลัวครับทำให้เขานั้นต้องพลาดในการลงแข่งขันรายการอาบูดาบีแชมเปี้ยนชิพเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ แต่ว่ามีข่าวร้ายกับการพลาดสตาร์อันดับต้นๆของโลกครับ แต่ว่าก็จะมีข่าวดีเหมือนกันกับการที่มีการ confirm ออกมาแล้วว่าไทเกอร์วูดอดีตนักกอล์ฟหมายเลขหนึ่งของโลก ที่กลับมาฟิตพร้อมคืนสนามอีกครั้งในรายการนี้ครับวูดบอกว่าวางโปรแกรมแข่งขันในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ 4 รายการครับก็คือ Farmer Insurance Open Dubai Desert Classic Genesis Open และ Honda Classic ครับสำหรับรายการ Dubai Desert Classic นั้นวูดเป็นเจ้าของแชมป์เก่ารายการนี้ 2 สมัยด้วยกันก็คือปี 2006 และ 2008 ครับ ก็มีอาการบาดเจ็บที่หลังเรื้อรังครับตอนนี้อันดับโลกนั้นรูดไปไกลถึงอันดับที่ 400 กว่า หวังว่าปีนี้นั้นจะกลับมาหายจากการบาดเจ็บ แล้วก็กลับมาคืนฟอร์มไม่ได้กับเจ้าของฉายาพญาเสือไทเกอร์วูดครับ